สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ส่องโหงวเฮ้ง ไฝบนนิ้ว ชี้ชะตาบ่งชีวิต คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนทุกท่านมาร่วมส่องโหงวเฮ้ง ไฝบนนิ้วค่ะ จะสามารถชี้ชะตาบอกอะไรได้บ้าง ไฝบนร่างกายถึงแม้ว่าเป็นจุดเล็กๆ แต่ไฝเนี่ยสามารถทำนายหลายสิ่งหลายอย่างในชะตาชีวิตได้นะคะ ไฝที่นิ้วเป็นอีกตำแหน่งของไฝที่คนมักมองข้าม แต่แท้จริงแล้วไฝบนนิ้วบอกอะไรได้มากกว่าที่คิดค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าตำแหน่งของโหงวเฮ้งบนฝ่ามือนั้น ประกอบไปด้วยนิ้วทั้ง 5 นิ้ว ที่เป็นตัวบอกรายละเอียดชะตาที่แตกต่างกันไป หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ก็ให้แบมือดู แล้วมาดูคำทำนายกันได้เลยค่ะ มาดูไฝอันแรกเลยนะคะ จะเป็นไฝที่อยู่ข้อมือค่ะ หมายถึงว่าเป็นคนที่รักความก้าวหน้า มีความเพียรพยายาม ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงานที่ทำ มีไหวพริบดี มีจิตใจดี ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ หากใครมีไฝบนฝ่ามือ นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม หากได้ทำสิ่งไหนแล้วก็จะมีความจริงจังไปให้ถึงเป้าหมาย ดวงคนรักจะเป็นคนที่มีความเสมอกัน ทั้งสติปัญญา ความสามารถส่งเสริมกันดีค่ะ มาต่อกันที่หากใครมีไฝที่หลังมือนะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่มีความคิดแตกต่างกับคนอื่น มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเข้าอกเข้าใจ เห็นใจคนอื่น มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น ผู้คนให้ความไว้วางใจค่ะ มาต่อกันที่หากใครมีไฝที่ง่ามมือนะคะ หมายถึงว่าเป็นคนมีบุคลิกภาพสุภาพ ใจเย็น ไม่มีวิวาทะกับใคร มีเพื่อนฝูงรอบข้างมากมาย ด้วยความที่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วเย็นใจ ชีวิตไม่ค่อยพบความยากลำบาก มีพื้นดวงชะตาค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ไฝที่นิ้วหัวแม่มือนะคะ หมายถึงว่าค่อนข้างเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย ด้านชะตาการงานสามารถเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ แต่ไม่อาจก้าวกระโดดมากนะคะ แบบว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ มาต่อกันที่หากใครมีไฝที่นิ้วชี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์กับผู้พบเห็น เมื่อพบปัญหาสามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดี ชะตาชีวิตไม่พบเจอความเหนื่อยยากมาก ชีวิตคู่ค่อนข้างราบรื่นเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ไฝที่นิ้วกลางนะคะ เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นคนโดดเด่นในสังคมที่อยู่ อ่อนน้อมไม่ถือตน ไม่ยึดติดวัตถุมากกว่าสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ มาต่อกันที่ใครที่มีไฝที่นิ้วนางนะคะ ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่ชอบทำงานที่มีความซ้ำซาก ด้านการเงินจึงขึ้นขึ้นลงลง ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก แต่ก็มีโอกาสด้านการงานเข้ามาในชีวิตอยู่บ่อยๆนะคะ หากใครมีไฝที่นิ้วก้อย หมายถึงว่าเป็นคนเรียนรู้เร็ว เฉลียวฉลาด ชอบศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำงานหาเงินเก่ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ชีวิตดีขึ้นได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่หากใครมีไฝที่หลายนิ้วเลยค่ะ หากใครมีไฝมากกว่า1นิ้วขึ้นไป หมายถึงว่าเป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อม ช่วยเหลือเพื่อนฝูงที่มีปัญหาอยู่เสมอ แต่ถึงแม้จะชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่เมื่อมีปัญหามักจะต้องเผชิญหน้าเพียงลำพังนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของส่องโหงวเฮ้งจากไฝบนนิ้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ